ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Isuzu Mahanakorn ศรีนครินทร์ค่ะ เซลพิงกี้ค่ะ
เซลแทนครับสวัสดีครับผม อืม ช่วงเนี้ยพี่พิงค์มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากเลยว่าเงินเดือนหมื่นหนึ่งอะสามารถออกรถได้ไหม
อืม อืมออกได้ไหมคะน้อง
ออกได้ไหมออกได้นะ
พี่ก็สงสัยอยู่นะ
ออกได้ต้องตอบอย่างนี้ว่าออกได้ครับ
ออกได้ค่ะ
แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องดูหลายๆอย่างเนาะดูปัจจัยหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ
เรื่องฐานเงินเดือนลูกค้าเรื่องภาระหนี้สิน
ใช่ ถูก
หลายๆอย่างเนาะ
แล้วก็มีรายได้เสริมอย่างอื่นไหม มีค่าคอมมีค่าโออีกไหม
ใช่
หรือว่ามีอาชีพเสริมอย่างอื่นไหมเนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็หรือถ้าสมมติอ่า ดูราคารถด้วยนะคะ หรือว่าเงินดาวน์ลูกค้าด้วยยอดผ่อนแต่เดือนว่า cover กับเงินเงินไหมเนาะหรือถ้าไม่ได้จริง
ครับ ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวหลักการก่อนละกันเนาะหลักการของไฟแนนซ์หลักๆเลยคือรายได้ของลูกค้าเนี่ยฮะหลังจากภาระหักภาระหนี้สินแล้วจะต้องอยู่สองเท่าของค่างวดนะ สองเท่าสมมติผ่อนรถแปดพันเงินเดือนต้องอยู่เท่าไหร่พี่พิงค์
ๆหมื่นหกค่ะ
ใช่อันเนี้ยพื้นฐานนะ
แต่ว่าว่าบางแบรนด์ก็อาจจะสองจุดห้าแล้วแต่ธนาคาร
ใช่แล้วแต่แล้วแต่เงื่อนไขเนาะอันเนี้ยอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่ามีภาระหนี้สินอย่างอื่นหรือเปล่าอ่าแล้วแต่
โดยประมาณ ใช่
ไฟแนนซ์ด้วยนะคะ
ครับ
ว่าพิจารณายังไง
แต่ทีเนี้ยถ้าเรารายได้ไม่ถึงจริงๆแล้วเราจำเป็นต้องใช้รถอย่างเงี้ยมันก็มีทางอยู่
ใช่ค่ะ
คือการกู้ร่วม
ถูกต้องค่ะ
อ่าเขาเรียกการกู้ร่วมเนาะก็คือเอารายได้สองคนเนี่ยฮะ มารวมกันใช่ สมมติสามีมีรายได้หนึ่งหมื่นบาทภรรยามีรายได้หนึ่งหมื่นบาทรวมกันเป็นสองหมื่น
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช
อืม่ อันเนี้ยก็สามารถผ่อนรถเดือนละหมื่นได้แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เก้าพันแปดพันผ่อนได้นะฮะ
ผ่อนได้ค่ะเราปรึกษาดูก่อนได้ค่ะหมื่นหนึ่งก็ออกรถได้นะคะลูกค้าอันนี้ออกได้จริงไม่ใช่บางคีโมเรื่องจริงเลยทำได้นะจ๊ะ
ใช่ ออกได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องหลักๆก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเนาะดูความพร้อมของลูกค้าด้วย
ถูกต้อง ใช่ค่ะถ้าลูกค้าอยากได้รถจริงก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ครับสรุปออกได้ไหม
ออกได้ค่ะ ออกได้มือนึงก็ออกรถได้นะคะ
<laughs> อืมโอเค
ถ้าสนใจนะคะก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สาขาของเรา Isuzu Mahanakorn ศรีนครินทร์นะคะ ลูกค้าโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สาม สอง สอง เก้า เก้า สอง สอง ก็จะเจอเซลล์น้องแทนเซลล์พิงกี้อย่างนี้ยินดีให้บริการทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
เซลแทนครับ ครับ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ลาก่อน
สวัสดีค่ะ